สวัสดีครับ ผมกิติเดช บ้านสวนเกษตรแสนสุขครับ มื้อนี้ผมพาพี่น้องมาเมืองโคราชเลยครับพี่น้องเด้อ มื้อนี้มาเยี่ยมชมเมืองโคราชครับ เมืองโคราชนครราชสีมาครับ ตอนนี้ผมอยู่เทิงเขายายเที่ยงครับ เขายายเที่ยง พาพี่น้องไปเบิ่งกังหันลม แล้วก็ไปเบิ่งอ่างเก็บน้ำครับ พี่น้องเบิ่งเด้อครับเด้อ พู้นกังหันลม อันบักใหญ่หนึ่งครับ เห็นบ่ พู้นครับ กังหันลมของเขายายเที่ยงครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาชมบรรยากาศสวยๆ งามๆ อยู่ที่โคราชครับ โคราช ตอนนี้ผมกำลังจะพาพี่น้องไปเลาะเบิ่งอยู่สันเขื่อนแล้วก็สันอ่างเด้อครับ พี่น้องเด้อ เช่ารถกอล์ฟไปแล้วครับ ตอนนี้เช่ารถกอล์ฟไปแล้ว เดี๋ยวพาพี่น้องไปนั่งรถกอล์ฟชมกันเลยครับ ไปนำกันครับ นี่เพิ่นจะมีรถกอล์ฟบริการ บริการเป็นชั่วโมงนะครับ เป็นชั่วโมง เพื่อให้นักท่องเที่ยวขึ้นรถกอล์ฟ คือเป็นรถเช่าเลยพี่น้องเด้อ เป็นรถเช่า เที่ยวเลาะเบิ่งพุ้นแหละครับ เห็นบ่ เลาะเบิ่งอ่างเก็บน้ำพุ้นครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรถกอล์ฟคันนี้แหละครับ ไปพี่น้องครับ ไปนำกันครับ นี่ครับ เนี่ยคือรถกอล์ฟที่เช่าเป็นชั่วโมงครับ เขาก็จะขับเลาะเบิ่งอยู่สันอ่างเก็บน้ำนี่แหละครับ นี่เขาก็ขับไปเรื่อยๆ เป็นรถไฟฟ้าครับ สะดวกสบายครับ สะดวกสบายเลย เฮาบ่ต้องย่าง เพราะว่าบริเวณมันกว้าง มันไกล เฮาต้องเช่า บางคนก็เช่าจักรยาน บางคนก็เช่ารถกอล์ฟ บางคนก็นั่งรถสองแถวก็มีครับ เขามีบริการให้รอบอ่างเลย เพราะว่าเฮาจะมาถ่ายชมวิวจังซี่นะครับ นี่คือจั่งผมนี่เช่ารถกอล์ฟมา ก็สามารถที่จะขับได้เลยครับ ขับชมวิวชมหยังได้ เซลฟี่ได้สบายๆ ครับ เชิญพี่น้องผู้ใดอยากมาเที่ยวมาเลยครับเด้อ มีบริการให้แบบสบายๆ เลย เด้อพี่น้อง โอ้ เห็นบ่ อ่างงามงามเลย พุ้นกังหันลมอยู่พุ้นครับ ผู้ใดยังบ่เคยมา มาลองเบิ่งเด้อครับ มาลองเบิ่ง อันนี้ก็ครั้งแรกของผมคือกันครับ ของบ้านสวนเกษตรแสนสุข มาเปิดหูเปิดตาเบิ่งบ้านเมืองอื่นเขานะครับ แล้วก็มีจักรยานนำเด้อครับเด้อ จักรยานก็มีให้เช่านำครับ จักรยานก็มีให้เช่า แล้วก็มีรถสองแถวพานำเที่ยวก็มีครับ รถสองแถวก็มีคือกัน จักรยานก็มี ผู้ใดชอบแบบใด มักแบบใดก็เอาแบบนั้น เห็นบ่ครับ พวกเพิ่นมักจักรยาน ปั่นชมวิวแบบชิลๆ เพิ่นก็เอาจักรยาน ผู้ใดบ่อยากใช้แฮงก็นั่งรถกอล์ฟครับ เช่ารถกอล์ฟ พู้นครับ อันนี้คือที่ผมถ่ายเบิ่งนี่คือเป็นเขื่อนลำตะคองเลยพี่น้องเด้อ เป็นข้างล่างใต้เขื่อนเด้อครับพี่น้องเด้อ ใต้เขื่อนลำตะคองพู้นนี่ โอ้ย สวยงามหลายพี่น้อง อันนี้เกือบจะเที่ยงแล้วเด้นี่พี่น้อง เกือบจะเที่ยงกันยังมีออกหมอกๆ ขาวๆ อยู่ครับ งาม งามหลายครับพี่น้อง งาม ข้างล่างจะเป็น เขาเรียกว่าใต้เขื่อน ใต้เขื่อนครับ
อันนั้นทางด่วน M6 ทางด่วน M6 ข้างล่าง
ทางด่วน M6 ที่มองเห็นเนี่ย เป็นเส้นรถแล่นอยู่เนี่ย เป็นทางด่วน M6 เด้อพี่น้องเด้อ ผมเพิ่งขึ้นมาเมื่อกี้นี่ละ เพิ่งผ่านมาทางด่วน M6 จุดสิ้นสุดก็อยู่โคราชครับ กังหันใหญ่ โอ้ย อยากเอามาตั้งอยู่บ้านสวนเกษตรแสนสุขเด้ครับ เห็นบ่พี่น้อง พู้นน่ะ โอ้ย ภูเขาสันภูเขามีแต่สันงามๆ ครับพี่น้องเอ้ย ผู้ใดยังบ่เคยมา มาเบิ่งเด้อครับเด้อ นครราชสีมา โคราช เขายายเที่ยง อันนี้ผมแนะนำเลยครับ วิวดีครับ มันเป็นวิวธรรมชาติเด้อพี่น้องเด้อ เป็นออกแนวธรรมชาติครับ เป็นธรรมชาติ
เป็นหมอกเนาะ
เป็นฝุ่น ฝุ่น PM ฝุ่น PM
เป็นธรรมชาตินะ เป็นแบบใครชอบสไตล์ธรรมชาติแบบภูเขาอย่างนี้ แบบดูเขาดูวิวดูป่าอย่างนี้ ผมแนะนำมาจังซี่ครับ โอ้ งามหลายครับ งามหลาย มาทางนี้ก็อ่าง เห็นบ่ครับ มาทางนี้ก็เป็นอ่าง อ่างน้ำ โอ้ย ใหญ่คัก เฮ็ดได้สวยงามอีหลีครับ โอ้ งามหลายครับ นี่ กังหัน บ่ กังหันใหญ่ ข้างล่างก็จะเป็นถนนขึ้นมาครับพี่น้อง ข้างล่างจะเป็นถนนขึ้นมาเขายายเที่ยง พุ้นครับ โอ้ย งามหลาย มีแต่ภูเขาเขียว นี่เนี่ย เขียวด้วยต้นไม้ใบหญ้าครับ น่ามาพักผ่อนเด้อพี่น้องเด้อ น่ามาพักผ่อน น่ามาพักผ่อนหย่อนใจ ผู้ใดอยู่ใกล้อยู่ไกลอยากมาเที่ยว บ่ไกลนะ บ่ไกลครับ ทางมาสะดวก ทางนี้มาสะดวกเลยครับ พุ้น บรรยากาศดี ช่วงหน้านี้จะน่ามาครับ เพราะว่ามันเป็นหน้าฝน ต้นไม้มันเขียว เขียวดีครับ ฝั่งทางนี้ก็เห็นบ่ครับ อ่างน้ำ มาเบิ่งเด้อพี่น้อง มาเบิ่งอ่างน้ำ เฮ็ดได้งามคัก พี่น้องเบิ่งครับ ผมสิแพนให้เบิ่งพี่น้อง ปู๊ด นี่ว่าบักใหญ่ อ่างน้ำ เฮ็ดดีคักครับ ปูด้วยผ้า เป็นผ้ายาง ปูแบบผ้ายางแบบหนาเลย บ่มีทรุด หลังจากเที่ยวเขายายเที่ยงแล้วครับพี่น้อง ก็เลยเข้ามาอีกครับ เคยขับรถล่วงเข้ามาเขาใหญ่ครับ ที่นี่ มาต่อที่เขาใหญ่ ก็จะห่างจากเขายายเที่ยงอยู่ประมาณ 20 กิโลเมตร ลึกเข้ามาอีกก็สิเป็นเขาใหญ่ ก็เลยล่วงเข้ามาเบิ่งบรรยากาศของเขาใหญ่ครับ นี่ครับ นี่คือเป็นอุทยานเขาใหญ่ครับ ก็เข้ามาโรงแรมแล้วครับ ที่นี่ เข้ามาห้องเช่าแล้วครับ เข้ามาห้องเช่าเรียบร้อยแล้ว เช็คอินเข้าเรียบร้อยแล้วครับ ทางข้างๆ ผมก็เป็นภูเขา เห็นบ่ครับ บรรยากาศก็มีแต่ภูเขาทั้งนั้นเลย สวยงาม ตอนนี้ผมอยู่ที่ชั้น 4 ครับ ของโรงแรมครับ ชั้น 4 ของโรงแรมครับ อยู่ทางหน้าผมก็คือนั่นแหละครับ เขาใหญ่ ยาวเลยครับ เขาใหญ่สิเป็นเขาใหญ่อีหลี เป็นอุทยานเขาใหญ่ มาจากเขายายเที่ยงครับ ก็เลยมาที่เขาใหญ่ มาพักที่เขาใหญ่ครับ มื้อนี้ มื้อแลงนี่พักที่เขาใหญ่ครับ มื้อนี้ก็บรรยากาศก็ฝนตกครับ บรรยากาศฝนตก ก็เลยถือโอกาสเข้าห้องเลยครับ ฝนตกก็เลยถือโอกาสเข้าในห้องไปเลยครับ ทางโรงแรมมันก็ดีครับ ดี ก็ถือว่าดีอยู่ครับ มีหม่องสำหรับกินข้าวกินน้ำ แล้วก็สระว่ายน้ำก็มีครับ สระว่ายน้ำก็มี ผู้ใดอยากว่ายน้ำก็สามารถลงไปว่ายได้ครับ ครับพี่น้องครับ เอ้า มื้อนี้ก็บ้านสวนเกษตรแสนสุขก็คงจะเก็บภาพสวยๆงามมาฝากพี่น้องเพียงแค่นี้นะครับ พี่น้องครับ เอาไว้คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่ เดี๋ยวถ้าผมได้ไปเที่ยวหม่องใดดีๆ ก็สิลงให้พี่น้องได้เบิ่งครับผม ลาเพียงแค่นี้ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ